ผ่านมาเอาชีวิตรอดครับมื้อนี้ บ่ได้เอาหยังมาเลยนอกจากหม้อกับผักเครื่องปรุงสำนั้นให้ทุ่นมันเอียงๆนะครับจะถือว่าโอเคเลยนะครับ มีตัวเคาะแป๊บเดียวเอาละ นะครับเอาแล้วครับว่าแล้วครับ ว่าแล้วครับ บอกยังบ่ทันขาดคำเลยครับโอ้ใส่งามเลย นี่ ไปแล้ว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  ขืนลงคอเลยนะครับโอ้ใส่ไล่เลี่ยกันกับตัวนั้นเลย โอ้พระจันทร์ขึ้นแล้วครับพี่น้องครับงามงามครับ พี่น้องครับลองปักคันขอเบิ่งยา ตัวอย่างใหญ่ตัวอย่างใหญ่ นะครับตัวใหญ่เลยครับทำแข็งเลยนะครับ โอ้ยแอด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 พี่น้องเลยเอ้ย สมปากเลยพี่น้องเลย เอ้ยเป็นจะแซ่บครับพี่น้องเอ้ย ต้มเป็นตัวเลยครับเนี่ยก็ได้เปิดไฟเลยพี่น้องเด้อ นะครับ โอ้โห ยิงไงงามๆเลยครับเนี่ย ไปแล้ว โอ้ แบบนี้ก็ม่วนกับมันแล้วครับพี่น้องเอ้ย
วิดีโอที่ท่านจะได้รับชมต่อไปนี้อาจมีเนื้อหาที่หยาบคายและทะลึ่ง เด็กและเยาวชนที่เข้ามาดูควรมีผู้ปกครองร่วมแนะนำในการรับชมและร่วมฮาไปด้วยกัน การดื่มสุราทำให้เมาและขาดสติควรใช้วิจารณญาณในการรับชม
โอเคครับพี่น้องครับสวัสดีครับ <laughs> ตอนแรกเข้าสู่ช่องรอกลั่น คันโก่งนะครับผม ตอนนี้ว่าจะไปตกปลานะครับน้องพาพี่น้องไปตกปลากดนะครับฝนตกซะก่อน นะครับเนาะกำลังอยู่หนองหลวงอยู่ครับตอนนี้เดินทางออกมาจากเชียงรายนะครับ แวะร้านค้าซื้อผักซื้ออะไรก่อนนะครับเพื่อที่จะไปทำเมนูกันในคืนนี้นะครับเนาะ ตอนนี้เพิ่งบ่ายสองโมงนะครับ ฝนลงแล้ว นะที่เชียงรายนะครับตอนนี้กำลังจะเดินทางไป อำเภอพญาเม็งรายนะครับฝาย มันจะมีฝายด้วยมีคลองน้ำด้วยนะครับถ้าหน้าฝายไม่ได้ก็เคาะตามคลอง นะครับเพื่อที่จะหาปลากดมาทำเมนูกันกินตอนเย็นนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวหลบฝนกันแป๊บนึงนะครับซื้อของซื้ออะไรก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันที่หมายนะครับพญาเม็งรายนะครับเนาะพี่น้องครับมัวแต่ เสียเวลา นะครับในการซ่อมรถอยู่นะครับเนาะ ขับรถมาได้สักพักหนึ่งรถดับแล้วก็ซ่อมรถนะครับสักพักหนึ่งอ่ะโอเค ตอนนี้ หมดปัญหาไปแล้วเรียบร้อยนะครับลุยต่อกว่าจะได้ลุยกว่าจะได้ตกปลากระคำแล้วครับพี่น้องครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่คลอง ล่องเบี้ยเลยครับ หรือคลองอะไรผมผมไม่รู้จักชื่อคลองแต่ที่แน่ๆอยู่ที่อำเภอพญาแมงลายแน่นอนนะครับข้างล่างนี่ก็จะเป็นฝายล่องเบี้ย นะครับเขาเรียกว่าฝายล่องเบี้ย นะครับอ้าวโอเคนะครับเดี๋ยวจะพาพี่น้องเคาะก่อนเคาะปรากฏเพื่อที่จะหา อ่าปรากฏไปทำเมนูกินนะครับเพราะว่าผมก็ยังไม่ได้กินยังมาเลย ครับ เฮ้ยเสียเวลามากมายเลยอ่ะก็ฝากความหวังไว้ที่เนี่ยครับ เหยื่อห้าวยอก นะ จะได้กินหรือเปล่าจะได้ อิ่มท้องหรือเปล่าก็ฝากความหวังไว้ที่เหยื่อห้าวยอกนี้นะครับเนาะ โอเคเดี๋ยวจะเคาะนะครับปรากฏซะก่อน เนาะด้วยคันไม้ไผ่นะครับแล้วก็เดี๋ยวยังไงไป จบที่หน้าฝาย เนาะจะฝายไหนก็เดี๋ยวติดตามมานะครับเนาะไป ลุยครับ อ่ะโอเค ให้ดูไม้ซะก่อนนะครับนี่ นะครับเป็นคลองลงไปยาวเลยนะครับ น้ำแม่ตากหรือเปล่า นะไหลออกมาจากแม่ตากหรือเปล่าไม่แน่ใจ นะครับโอเคไม่เป็นไรไม่ต้องสนใจคลองอะไรก็ช่างมันเถอะ ขอแค่มีปลาให้เรากินก็พอ นะครับเนาะป่านมาเอาชีวิตรอดครับมื้อนี้ บ่ได้เอายังมาเลยนอกจากหม้อกับผักเครื่องปรุงสำนั้น <laughs> มาหากินเอาดาบนาครับ ลองชั่งทุ่นดูก่อน ให้ทุ่นมันเอียงๆนะครับจะถือว่าโอเคเลยนะครับ ลองทุ่นดูก่อนชั่งทุ่นดูก่อนเอียงไหม อืมยังไม่เอียงครับเดี๋ยวตั้งทุ่นดูก่อน อือประมาณนี้โอ้น้ำลึกเติบครับผม <laughs> อ่ะโอเคนี่ได้อยู่ระดับนี้ครับเมตรกว่านะครับนี่นี่เอียงเอียงทุ่นเอียงเห็นไหมครับนี่ นะครับ ผมซูมไปให้เบิ่งครับ เนี่ยครับทุ่นเอียงเอียงประมาณนี้ได้นะครับปลากินมันจะวุบลงไปพอดีเลย มาดูเหยื่อแรกกัน จะมีตัวหรือเปล่า ใจดีต้องน้ำเอื่อยๆไหลเอื่อยๆแบบนี้แหละครับพี่น้องครับ น้ำนิ่งๆมันบ่ค่อย ปันไดครับ ถ้าน้ำไหลเอื่อยๆแบบนี้เหมาะ มีตัวเคาะแป๊บเดียวเอาละ นั่นครับเอาแล้วครับว่าแล้วครับ ว่าแล้วครับ บอกยังบ่ทันขาดคำเลยครับโอ้ใส่งามเลย นี่ ตัวแรกก็แหกมันใส่งามเลยนะครับเนาะ เกือบเท่าแขนนะครับเนี่ย โอ้โหอ้าวโอเค รอดตายแล้วครับขออีกสักสองสามตัวได้ต้มแล้วนะครับเนาะ ไปลุยต่อครับผม มันอาจจะมีตัวเรื่อยๆอยู่ครับ แป๊บเดียวคำแล้วครับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวติดฟอสให้ครับ เดี๋ยวจะไม่เห็นทุ่นนะครับ สังเกตดูฟอสเอานะครับ ฟอสฟอรัสนี่ โอเค นะครับน้ำมันเอื่อยๆนะครับมันทุ่นมันไหลนะครับเนาะ ก็ไม่ได้ไหลจน เอ่อเกินไปนะครับมันไม่ได้เชี่ยวเกินไปนะครับถ้าเชี่ยวเกินไปก็ปักขั้นคอเอาครับ เพราะว่าตะกั่วต้องใช้ตะกั่วใหญ่ ต้องใช้คัน นะครับเบ็ดทั่วไป ตกหน้าฝายทั่วไปครับ ถ้าไหลเอื่อยๆแบบนี้เขา เคาะขั้นเลยครับโอ้ป่าสบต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 บอยู่ครับ ไปแล้วครับไปแล้ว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 อือตัวเล็ก <laughs> ตัวน้อยครับพี่น้องครับ เปิดไฟก่อน <laughs> ตัวซ้ำนี่กับปล่อยนะครับเนาะตัวน้อยเกินไปครับพี่น้องครับ แต่ละจุดมันจะกินบ่กี่ตัวนะครับ ส่วนมากจะเป็นแบบนั้นนะครับ กินตัวสองตัวสามตัวแล้วหายนะครับเนาะเอาไปง่ายไม้ง่ายหมองง่ายจุดครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับอุ้ย จมลงไปป่านนี้ยังไม่มีตัวอยู่ อือหือ ไปแล้วครับไปอีกแล้ว ปล่อยมันปล่อยมัน ปล่อยมัน นี่ ต้องเล่นแบบนี้ อือหือ ตัวไงครับ โอเค เมื่อกี้กินไปที่นึงแล้วนะครับเนาะ บานนี้เกินเลยปล่อยมันครับ ปล่อยมันปล่อยมันเกินครับพี่น้องครับนี่ เกินลงคอเลยนะครับโอ้ใส่ไล่เลี่ยกันกับตัวนั้นเลย นะครับเนาะ โอเคเคาะปรากฏนี่เคาะได้ทั้งคืนนะครับไม่ต้องอ่อยนะครับใส่ทุ่นเรืองแสงซะนะครับติดฟอสฟอรัสซะนะก็จบแล้วนะครับไปเรื่อยๆนะครับคันไม้ไผ่คันเดียวกับเหยื่อเท่านั้นพอนะครับไม่ต้องถือของพลุงพลัง นะครับเนาะข้อดีของมันนะครับผมไปลุยกันต่อลุยกันต่ออีกสักสองสามตัว ได้ต้มแล้วเดี๋ยวค่อยไปหน้าฝายกันนะครับเนาะแต่ถ้ามันกินอยู่กันเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆนะครับเนาะ งามครับเฮาเนาะเฮาเนาะ ไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปมาอีกตัว นี่ครับ ตัวไม่ค่อยใหญ่ นะครับเก็บไว้ก่อนเนาะไปไปต่อไปต่อพี่น้องครับ ไปแล้วครับไปแล้ว โอ้พระจันทร์ขึ้นแล้วครับพี่น้องครับงามงามครับ <laughs> ปลามันบ่ค่อยใหญ่นะครับตัวบ่ค่อยใหญ่ปานใดนะครับ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะครับเอาไว้ทำกับข้าวนะครับ ตัวแค่ไหนก็เก็บไว้ก่อนนะครับ ไปเดี๋ยวไปกันเรื่อยๆครับพี่น้องครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็คงจะเข้าหน้าไฟแล้วนะครับเนาะเพราะว่าเคาะส่วนมากมันจะมีแต่ตัวน้อยๆครับ ก็บ่เข้าใจกันนะครับมันของในน้ำนะครับเนาะเอาแน่เอานอนบ่ได้นะครับเดี๋ยวก็ตัวใหญ่เดี๋ยวก็ตัวน้อยอยู่นั่นละ นะครับเนาะ ไป เดี๋ยวผมขอขอเวลาเคาะสักแป๊บหนึ่งก่อนครับพี่น้องครับหา กับข้าวก่อน ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เออใครเนี่ยตัวนี้ นี่ <laughs> แต่ก็ยังถือว่าน้อยอยู่ แต่ใครเห็นว่าเนี่ยครับนะครับเนาะมีหน่อยมีไงปะปนกันไปนะครับผมยาวๆยาวๆไปต่อครับ ไปแล้วไปแล้วเอาละ งามขึ้นมาหน่อย นี่ครับพี่น้องครับ อ่ะโอเค ไปกินเรื่อยๆอยู่ครับพี่น้องครับมาต่อเนื่องมาต่อเนื่องนะครับเนาะ นี่ครับ งามขึ้นเรื่อยๆงามขึ้นเรื่อยๆมันก็มีตัวน้อยตัวใหญ่ครับพี่น้องครับอดเอา นะครับเนาะตกปลาเนี่ยนะครับมันว่าได้ตัวน้อยแล้วก็ จมไม่อยากตกแล้วท่อนี่ตัวตัวน้อยโอ้แมนนี่ครับหาไปเรื่อยๆครับนี่แหละครับเสน่ห์ของการหาอยู่หากินนะครับเนาะ ตกไปเรื่อยๆรุ่นไปเรื่อยๆเนี่ยครับมันก็จะได้ตัวงามๆขึ้นมาเรื่อยๆ นะครับเนาะอ่ะโอเคครับใกล้พ่อต้มแล้วครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะหาต้มปลาจักหม่องอยู่ครับพี่น้องครับหิวเข่าละโอ้พี่น้องครับลองปักคันเคาะเบิ้งนะครับน้องบริไทยทำครับ อียา ตัวอย่างใหญ่ตัวอย่างใหญ่ แม่มึงนี่ ขวน นี่ครับผมเทสไฟดีๆก่อนครับ โอ้ยแอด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 พี่น้องเว้ย คุณนะ ปักคันเคาะ เหมือนว่ามันกินอยู่ช่วงน้ำเชี่ยวๆนะครับข้างล่างเนี่ยครับ น้ำจะเชี่ยวแล้วก็มัน ใช้ไม้คันไม้ไผ่เคาะไม่ได้ มันต้อง เนี่ยครับใช้ปักคันแล้วก็เคาะนะครับตะกั่วสิบกรัมนะครับนี่ นะครับตะกั่วสิบกรัม นะครับไอ้ที่คันเคาะใช้แค่ตะกั่วฟิวม้วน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 นิดเดียวเอง นะครับเพื่อจะถ่วงเหยื่อลงให้มันจมน้ำ เดี๋ยวนี้ ถ้าตรงไหนผมบอกแล้วถ้ามันน้ำเชี่ยวหน่อยนึงนะ ปักคันแล้วก็เคาะเลยนะครับได้ผลตัวงามแบบนี้ครับ อีบึดเดียวครับพี่น้องครับ ผลการเคาะนะครับแล้วก็ปักคันเคาะด้วย นะครับนี่ เออซ้ำนี่ก็พอต้มแล้วเหรอพี่น้องครับ ไปไปหาหมองต้มปลากันครับแล้วก็เดี๋ยวจะ ตกปลาหน้าฝายต่อสักนิดนึง นะครับเนาะไปลุยกันต่อเอ้ย สมปากเลยพี่น้องเอ้ยอ้าวดังไฟเรียบร้อยครับพี่น้องครับ ตอนนี้อยู่ฝายร่องเบี้ยนะครับ เขาเรียกว่าฝายร่องเบี้ยนะครับ อำเภอพญาเมงรายนะครับเนี่ย เนาะ โอ้ฝายงามครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจะตกปลาหนาฝายอยู่แถวนี้แหละครับ นะครับแต่ก่อนอื่นกองทัพต้องเดินด้วยท้องครับ <laughs> นะครับดังไฟเรียบร้อยเดี๋ยวคั่วปลาแป๊บนึงครับพี่น้องครับเดี๋ยวต้มปลาครับพี่น้องครับ ปลายังดิ้นอยู่ <laughs> โคตรสดเลย เฮ้ยเป็นแต่แซ่บครับพี่น้องเอ้ย ต้มเป็นตัวเลยครับเนี่ย ขี้ข้าน ซับเป็นชิ้นน้อยๆครับ มันบ่สะใจครับ มาบาทเนี่ยได้เวลาตั้งโต๊ะครับ เอาละพี่น้องเอ้ยบาทเนี่ย มา ใส่น้ำกันครับ กินแบบลูกทุ่งเลยครับ เดี๋ยวนะครับก่อนอื่นนะครับ บีบบักนาวลงไปนะครับ จริงๆผมใส่บักขามเปียกลงไปแล้ว เอาบีบบักนาวมันหอมก่อน สมๆหอมๆนะครับเนาะ สมเท่าใดแห้งดี สมเท่าใดแห้งแซ่บ บีบลงไป นี่แหละครับเขาเอิ้นว่าต้มสมปลาสดสด ถ้าได้กินสดก็นี่ก็ลงไปกินในน้ำหอนแล้วเนาะ <laughs> สดครับสดเนี่ย บาดที่นี่ก็ใส่ต้นหอมผักชีแล้วก็ ใบผักอีตูลงไป อ๋อหอม ขนาด ยังบ่ใส่นี่หอมแล้วเนี่ยอ้าวโธ่ โคตรโคตรบกม่วงบักแดง สดครับพี่น้องเอ้ยเอาบัดนี้เดี๋ยวใส่ปลาแดกครับโอ้ย อ้วนอาจจะเข่าตาเนี่ยจักหน่อย ถือว่าเปิดสโมกออกบรรยากาศครับ <laughs> ว่าท่านก็เป็นหมอกเป็นควันครับ เป็นหมอกหน้าหนาวครับ อ่ะปลาร้าขวดเพื่อความสะดวกยี่ห้ออะไรก็ได้ใส่ลงไปขอให้นัว นิดหน่อย แต่บ่อยนิดนึง <laughs> เรียมป่ะเนี่ยปรุงเครื่องปรุงยังแล้วเรียบร้อยนะครับเนาะ ปรุงเอาลวดมักแนวใดนะ ผมจะรสใส่หลายไปไหนก็ใส่ไปลวด ข่าตะไคร้ใบมะกรูดใส่ลงไป ว่ากินข้างไม้แบบนี้มันก็ จวดห้องเลี้ยวพี่น้องเลย สุดยอดห้องเลี้ยว คือกินปลาสดปะเนี่ย โอ้โหพอดี ทางเหนือเขาเอิ้นจับเป๊ะมันเตะไว้พุ่นละ อ่า ลุยเดียวครับพวกนี้ เอาเว้ย อ่า ขออนุญาต ยาแก้แอลครับ ยาแก้แอลขวดเขียว ตาซ้างแมมมอสหันหน้าเข้าหากันพูดเดียว <laughs> เซนเซอร์หนึ่งสองสาม <laughs> พูดแล้ว <laughs> เว้ย แซ่บ กินแบบเป็นโตเลย ยา แบบเป็นโตเป็นโตเลยครับ แบบนี้ละ ก็เอิ้นว่าต้มเป็ด บ่เอิ้นต้มเป็ดจังไดป่ายังดิ้นอยู่เนาะ ต้มเป็ดปลากดต้มส้มปลากดเอิ้นยังก็เอิ้นไปเลยครับ เอ้ย ครับ สุดยอดเขาแล้ว เอาไว้ไปเลยกินเขาวหมดมือ โอ้ยสงสัยต้องได้ถอยไฟแล้วครับห้อนขา หนาหนาวแค่นี้อันนี้ยังไม่เข้าหนาหนาวนะครับ แต่ได้มันบ่มีใคร เมื่อมันตกกู <laughs> มันก็เลยบ่มีใคร ความสดนี่ เกินคำบรรยายครับ อ่า โอ้ยสุดยอด อ่า เดี๋ยวผมจะตกปรากฏหน้าไฟเบิ่งจักน้อยครับเพราะว่ามันทายทำบ่ได้ ต้องไปลงน้ำเดี๋ยวป่านี้หมดนะครับเนาะ ถ่ายถ่ายถ่ายจังนิดจังน้อยแล้วก็เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งผลร่วมยังมาเศร้าพุ่นล่ะครับเมื่อวานว่าเปิดไฟบ่ได้ครับมันเปิดไฟได้เฉพาะไอ้ช่วงที่ปั้นเหยื่อใส่เหยื่อนะครับ เปิดได้นิดหน่อยได้ส่องไฟลงน้ำส่องไฟให้เบิ่งเบ็ดขั้นโกงก็ยังย่ำหมูเว้นนี่บ่ได้ครับ โอ้ ใส่ ผมกับบ่ได้เอาออกได้พี่น้องเด้อ ทั้งใส่ทั้งกับพ่อครับ เนี่ย ยังติดตัวปลาอยู่นี่ เบิ่งครับ เนี่ย ใส่นะครับ ยังติดตัวปลาอยู่เนี่ย อืม งำนี่กึกกึกกึกเลยครับ อืม สุดยอด เอาตัว ต้องหลักไล่ไหมน้องเอ้ย นี่ขาวๆแผ่นๆอยู่นี่ อืม ครับครับครับ อยากแค่แอวไปนั่งเรื่อยๆครับ พี่น้องบางคน สิสงสัยว่า อยากแก้แอวกินไรบ่ไปตกปลาแต่ละเทื่อเนี่ย ก็นิดหน่อย แต่กระบอยนิดนึงครับ เอาพี่น้องครับเดี๋ยวผม ขออนุญาต โซ่กันไปก่อนครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจะเอาผลงานหน้าฝายมาให้เบิ้งนิดหน่อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปเบิ้ง ผลร่วนย่ำมือเศร้า นะครับเนาะเพราะว่ามันถ่ายทำบ่ได้อีกครับขออภัยครับ ไปพี่น้อง กินต้มปลาเดี๋ยวสักพักหนึ่ง ตกหน้าไฟเบิ้งจังหน่อยครับพี่น้องครับ โอ้ยเกือบไปเลี่ยหมอพี่น้องเอ้ย เสียบผักเสียบเนี่ย เอ้ย คัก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  โอ้ยหาขวเอ้ยพี่น้องเอ้ย <laughs> ลืมใส่ใบบักขาม ใบบักขามบอลเต็มอยู่นี่พี่น้องเอ้ย หาขวเอ้ย ตอนแรกว่าต้มปลาเฮ็ดหยังแล้วแล้วว่าสิใส่ใบบักขามมาสั่น กินใส่ที่หลังได้บ่นี่ มาแล้วครับ มาแล้ว โอ้ โห เอาหน้าไฟตัวแรกแหกหมานตัวใหญ่ครับพี่น้องครับ โอเคครับพี่น้องครับแบบนี้กินอยู่นะครับเนาะ เพิ่งลงไปเหยื่อแรกแดกเลยครับ ตัวใหญ่เกือบต้มแขนเลยครับนี่โอเคครับพี่น้องครับเข้ายอกเข้ายอกลุยต่อครับ มาต่อเนื่องครับพี่น้องครับ มาต่อเนื่องครับ อืม ก็ได้เปิดไฟด้วยพี่น้องด้วย นี่ครับโอ้โห ตัวยิงไงงามๆเลยครับนี่ <laughs> รุ่นแขนรุ่นแขนครับพี่น้องครับโอ้แบบนี้ก็บันเทิงครับพี่น้องครับเดี๋ยวรอชมผลงานยามมื้อเช้าเด้อพี่น้องเด้อ มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว <laughs> มาอีกแล้ว โอ้ แบบนี้ก็ม่วนกับมันแล้วครับพี่น้องเอ้ยโอ้ยใหญ่ๆเลยครับพี่น้องครับเฮายอกเฮายอกยอกอย่างเดียวไส้อย่างเดียวครับพี่น้องครับนี่โอ้โห แล้ว อ่ะพี่น้องครับ ถอนสมอก่อนครับ <laughs> เศร้าแล้ว หกโมงเช้า นะครับตอนนี้ ป่าหายแล้วครับเพราะว่าแสงมาป่ามันก็เริ่มหายนะครับเนาะเอาโอเคมาเบิ่งผลงานร่วมกันครับพี่น้องครับโอ้เบิ่งหมายครับพี่น้องครับงามครับ ฝายร่องเบี้ยนะครับนี่ งามงามพี่น้องเลย ไปเบิ่งผลงานร่วมครับพี่น้องครับ เอาละ ผลงานร่วมพี่น้องเลย ตัวบักไงก็มีครับเนี่ย เนี่ยครับตัวซ้ำแขนเนี่ย อืม ใหญ่ๆ เป่งๆมี ครบทุกรสชาติ <laughs> น้อยซ้ำขีตานี่ก็มี <laughs> ไปใส่ผักเท่าอันนี้ เฮ้ย ฮะ โอเคอยู่ครับพี่น้องครับมีตัวใหญ่ครับประมาณสามสี่โลอยู่ นะครับเนาะ ไปเอาปลาไปปล่อยครับพี่น้องครับ ปล่อยตลาด <laughs> อ่าพี่น้องครับทริปนี้ก็ถือว่า ก็ไม่ได้ปลาอย่างหลายแต่ว่ามันคุ้มค่าครับพี่น้องครับเฮ้ามาแล้วก็เฮ้ากินท่ามกลางบรรยากาศพร้อมโอ้ยยามมื้อเช้านี่อากาศเย็นดีครับแต่ฟังพุ่นรู้สึกว่า ทางกลับบ้านรู้สึกว่าเมฆจะมาแล้วครับพี่น้องครับ นิดๆหน่อยๆนะครับเนาะแต่ว่าก็บ่หลาย นะครับเนาะอ่ะโอเคเอาผลงานมาฝากพี่น้องได้ เต็มอิ่มเต็มที่ละมื้อนี้นะครับตั้งแต่ผู้หลายย่ามมื้อแรงจนฮอดเช้ามื้อนี้ นะครับเนาะ อ่ะยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับว่าจะไปทำอะไรให้พี่น้องดูนะครับคลิปนี้ ฝากแชร์ฝากไลค์ฝาก subscribe ติดตามช่องรอกลั่นคันโก่งกันไว้ครับพี่น้องครับเดี๋ยวแมตช์หน้าจะได้เจอกันอีกนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจผมพร้อมนะครับผมโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ล่ำลากันไปก่อนครับผมออกหมายทุกครั้งขอให้ทุกท่านรอกลั่นคันโก่งกันทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ ฮาวยอกซี ยู